นี่นะคะ น้ำเชื่อมกับ เส้น เส้นลอดช่องThitaทำเองค่ะ ใส่แป้งมันทำรอบแรกไม่สำเร็จค่ะ ความอยากกินThitaก็ทำใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เส้น <laughs> อยากกินค่ะ อยากกินต้องได้กิน ขอให้ได้กินแก้อยาก อันนี้Thitaใช้สีผสมอาหารแล้วก็แป้งมันนวดเข้ากันแล้วก็เอาไปลวกค่ะ แล้วก็น็อกน้ำเย็นThitaก็จะทำแค่พออยาก พอแก้อยากนะคะThitaก็ใส่น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมนี้Thitaเคี่ยว แล้วก็ใส่ หัวน้ำเชื้อของดอกมะลิค่ะ ทำ ไม่เอาหวานมากค่ะ แล้วก็กะทิชาวเกาะนะคะ เอาไปตั้งไฟก่อน ง่ายๆค่ะ อืม แล้วเดี๋ยวก็ใส่น้ำแข็งนะคะ เป็นไงเอ่ย สีสันใช้ได้นะคะ เดี๋ยวใส่กะทิอีกหน่อย ถ้าชอบหวาน เดี๋ยวตอนกินค่อย ค่อยเติม น้ำเชื่อมเอาค่ะ เพราะว่าThita ไม่ค่อยกินหวานมาก ชิมก่อนค่ะ อืม หอม กะทิ หอมดอกมะลิจากหัวเชื้อค่ะ เอาน้ำเชื่อมอีกนิดนึง อืม ใช้ได้เลยค่ะ อืม แล้วเดี๋ยวก็ใส่น้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ อืม นี่ในที่สุดThitaก็ได้กินลอดช่องแล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ชิมก่อน ชิมก่อนค่ะ อืม อืม อร่อยใช้ได้ค่ะ แก้อยาก เดี๋ยวเรามาตักใส่แก้วกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Thita มารายงานตัวแล้วค่ะ วันนี้อยากกินลอดช่องสิงคโปร์มากเลยค่ะ ทำเองเลยนะคะเนี่ย เห็นหลายช่องเลยลงบ้านพี่อินทิราแล้วก็บ้านพี่ผู้ชายใครหนึ่งอีกคนหนึ่งค่ะ ก่อนไปกิน Thita ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกความห่วงใยที่มีให้ Thita นะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีข้าวมันไก่ค่ะ หายป่วยแล้วก็หิวอยากกินนู่นอยากกินนี่ค่ะ วันก่อนก็จัดไปแล้ว นี่ก้อยปลาแซลมอน แซ่บๆนี่วันนี้ข้าวมันไก่ค่ะ อืม มากินด้วยกันนะคะ ทำเองกินเองค่ะ เดี๋ยวเอาลงก่อน น้ำซุปของเรา อืม มาค่ะ ใครยังไม่กินข้าวมากินด้วยกันค่ะ หรือใครกำลังจะกินก็มากินด้วยกันได้ค่ะ กินเป็นเพื่อนกันค่ะ กินไปคุยไปนะคะ อืม Thita ป่วย ก็โรคของผู้หญิงวัยทองค่ะ รอบเดือนมาเยอะ ขอโทษนะคะ ถ้าพูดแล้วไม่สุภาพ มาจนแบบหมดแรงแล้วก็ปวดตัวแล้วก็เป็นไข้ แล้วก็พอหายจากปัญหานี้ไม่สบาย มีน้ำมูก เจ็บคอ ก็ต้องไปตรวจโควิดก่อนไปทำงานค่ะ สรุปแล้วผลออกมาก็ไม่ได้เป็นโควิดค่ะ กินข้าวกันค่ะ อืม อืม อยู่ต่างแดนอยากกินอะไรต้องทำกินเองทุกอย่างค่ะ อืม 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 แสงมันเข้า เพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคนนะคะ กินไปคุยไปค่ะ ตอนไม่สบายก็โอ้ย กินอะไรไม่ลง น้ำหนักก็ลงไปนิดหน่อย คอยาว ตัดผมสั้นอีกยิ่งดู ดูเหมือนผอมลง อืม นานๆจะทำกินทีค่ะ เดี๋ยวลูกๆเขาก็มากินด้วยค่ะ อืม ตำน้ำจิ้มถ้วยใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ลูกห่อกลับบ้านด้วยค่ะ ที่ตาไม่มีฟักหรอกค่ะ ใช้หัวไชเท้าต้มจืดเอาค่ะ แทะน่องค่ะ อืม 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 เกลี้ยงค่ะ อิ่ม เดี๋ยวเรามาต่อขนมค่ะ นี่ ชื่นใจ อืม อืม อร่อยค่ะ กินทีนึงก็หายอยากเลยค่ะ อืม ป้อนค่ะ ป้อนค่ะ วันนี้ Thita ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย